เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
200 ปีวัดโปรดเกศเชษฐาราม พระประแดงงดงามอารามศรี องค์พระพุทธไสยาสน์เด่นเป็นของดี คู่ถิ่นนี้ยาวนานผ่านเวลา วัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นพระรามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ถือเป็นวัดพุทธไทยเพียงวัดเดียวในย่านพระประแดง ท่ามกลางวัดพุทธรามัญ วัดนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2365 ในปลายรัชกาลที่สอง ผู้สร้างวัดนี้คือพระยาเพชรพิชัย เกต ต้นสกุลเกตุทัต ซึ่งเป็นบุตรของพระยาเพชรพิชัย หงส์ ต้นสกุลหงสกุล สร้างวัดแล้วเสร็จ ต้นรัชกาลที่3 ปีพุทธศักราช 2368 ได้รับพระราชทานนามภายหลังว่าวัดโปรดเกศเชษฐาราม แต่เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดปากคลอง เนื่องจากทางทิศเหนือของวัดมีคลองเล็กๆคลองหนึ่ง ชื่อคลองทองเมือง ปากคลองอยู่ทางคลองลัดหลวง ต่อมาพระยาเพชรพิชัยหนู บุตรพระยาเพชรพิชัยเกตได้มาบูรณะใหญ่ เช่นเขียนลายบนเพดานพระวิหารและพระอุโบสถ ย้ายประตูพระวิหารสร้างเขื่อนรอบสระ ในปีพุทธศักราช 2542 มีการบูรณะวัดครั้งใหญ่เกิดขึ้น ก็เนื่องมาจากพระอุโบสถได้ชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก โดยเฉพาะส่วนของโครงสร้างภายในพระอุโบสถ ทางวัดมีศาสตราจารย์ดร.สิปปนนท์เกตุทัตซึ่งเป็นทายาทสืบตระกูลของผู้สร้างวัดแห่งนี้ เป็นประธานกรรมการ และได้ขอกองอนุรักษ์โบราณสถานกรมศิลปากร เป็นผู้ออกแบบการบูรณะในด้านวิศวกรรมโครงสร้าง และในด้านอนุรักษ์ศิลปะให้คงอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุด วัดโปรดเกศเชษฐาราม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2368 ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ยาวนาน สิ่งก่อสร้างเดิมก็คือพระอุโบสถพระวิหารศาลาการประเรียน พระเจดีย์ทรงลังกาสององค์ หอระฆัง พระมณฑป สร้างเสนาสนะที่อยู่อาศัยของสงฆ์3คณะ พระอุโบสถก่ออิฐถือปูนไม่มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันมีศิลปะปูนปั้นลายเครือเถาประดับเครื่องลายคราม ภายในประดับด้วยภาพวาดศิลปะแบบตะวันตก ฝีมือของขรัวอินโคง พระประธานภายในพระอุโบสถคือพระพุทธชินนาถศาสดาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานนาม ส่วนพระวิหารมีลักษณะการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมเช่นเดียวกับพระอุโบสถ มีจิตรกรรมฝาผนังเช่นเดียวกัน ภายในมีพระพุทธไสยาสน์ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองยาวตลอดจากพระรัศมีถึงพระบาท 16 วา 2 ศอกไม่ปรากฏนามผู้สร้าง พระมณฑปตั้งอยู่กลางน้ำเป็นพระมหามณฑปเจดีย์ย่อมุมไม้ 20 ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบดอกบัว 9 ชั้น ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรทำด้วยศิลาแลงมีรอยพระพุทธบาทจำลองสร้างด้วยศิลาแลง ฐานรอบนอกประดับด้วยหินอ่อนกลีบบัวสลักด้วยศิลาแลงลงรักปิดทองลายฝ่าพระบาท ประดับด้วยมุกเป็นรูปพรหมและรูปต่างๆวัดนี้ยังมีเก๋งจีนตั้งอยู่รอบพระอุโบสถและวิหารรวม7หลังและมีพระปราง4องค์ พระอารามหลวงแห่งนี้จึงถือว่ามีความโดดเด่นงดงามสะท้อนถึงพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์แต่ละยุคสมัยที่ได้มีพระราชศรัทธาในการบูรณปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด ปัจจุบันมีท่านพระครูวิสิทธธรรมรสบุญสมธรรมรโส เป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงแห่งนี้ แวะมาที่พระประแดงครั้งใดอย่าลืมแวะไปสักการะนมัสการ องค์พระพุทธไสยาสน์200 ปีที่วัดโปรดเกศเชษฐารามนะครับ